สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ จากหน้าปกจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่เล่นเค้าเตอร์กันครับ เจ้าสิ่งนี้คือ สี่หก ครับ ตู้มเดียวจอดครับนั่นแหละครับใช่แล้วครับ แต่ว่านี่เป็นปืนกระสุนอ่อนนะครับเป็นปืนของเล่นนะครับเอา เอาแล้วมาไม่แน่ใจนะว่าน้องๆสมัยนี้รู้จักกันไหมเค้าเตอร์อาจจะรู้จักกันแต่ Roblox Minecraft อะไรอย่างนี้นะครับเป็นเกมสมัยยุคผมเลยยุค เก้าสิบ นะครับมาดูกัน อ่าจริงๆหน้าตาเพื่อนๆน่าจะเห็นเต็มๆที่หน้าปกไปแล้วนะครับอันนี้ผมให้ดูอ่า สี่หก เขาจะหน้าตาเป็นอ้าวไม่มีตัวเต็มให้ดู <laughs> ประมาณนี้อ่าดูของจริงดีกว่านะครับคือตอนเอามาปุ๊บเราต้องประกอบเองนิดหนึ่งนะครับก็มีอุปกรณ์ เตียบต่อประกอบอะไรมาก็ก็คือครบสูตรของปืนเขาอะนะครับอ่ะเรามาดูที่ตัวตัวหลักๆก่อนเลยนะครับนี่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  อ่าเป๊ะไหมโอ้ภาพแบบเคาน์เตอร์ลอยมาเลยครับ สี่หก <laughs> อ่ามันเป็นสไนเปอร์ไรเฟิลแหละพูดง่ายๆนะครับซึ่งยาวมันเป็นตัวยาวอะไรนะมีกล้องมีขาตั้งมีใส่แม็กมีปลอกที่คัดได้อุ้ยอันนี้กระสุนเล็ก กระสุนจิ๋วเลยนี้อ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกที่ได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องประกอบเองนิดหนึ่งนะครับซึ่งเขามีคู่มือมาให้ไม่ต้องห่วงต่อเป็นแน่นอนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องกระสุนใส่ reload อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องกระสุนเราเอาทีหลังเลยนะครับเฮ้ยโอ้โหอันนี้พกกุญแจตกใจอ่ะเรื่องกระสุนเราไว้ก่อนนะครับผมขอจัดการเรื่องตัวปืนของเราก่อนนะครับอันดับแรกครับเขาบอกว่าให้ใส่ตรงนี้เข้าไปตรงนี้แล้วใส่อันนี้เข้าไปตรงนั้นอะไรเนี่ยทำไมทำไมทำจังหวะเดียวกันหมดเลยเหรอ <laughs> เอาก่อนเอาตัวปืนก่อนนี่ตรงตัวที่ด้ามจับของเราครับที่เหนี่ยวไกนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้อ่ามันเป็นช่องอย่างนี้อยู่แล้วครับเราก็ใส่คว่ำลงมาอย่างนี้ใส่เข้าเข้าได้เลยปะ มันมีแก๊ปกลับอะไรไหมต้องกดต้องอะไรปะเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าต้องใส่ลงล่างอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องลองใส่ดูไม่ใช่บนถูกแล้ว <laughs> อึ๊บใส่เข้ามาแล้วก็อ๋อมันกดเข้ามาดังแกร็บได้นี่อ๋อเริ่มยาวแล้วผมขอขยายกล้องมานิดนึง อ่ะโอเคนี่นะครับอ่าจากนั้นก็ใส่ที่โอ้โหอย่างยาวเลยหลุดกล้องแน่นอนใส่ที่หัวเข้าไปอีกทีผมขอดูกัน โอเคใส่ตรงเข้าไปได้เลยยัดเข้ามาตรงๆเลยไม่มีเกลียวไม่มีอะไรกรึบ นั่นไง ยาวแล้วหลุดกล้องแล้วอึ๊บเอ๊ะหลุดอย่างงี้เออโอ้หน้าใหญ่มากครับเหมาะสไนเปอร์ของจริงเลยนะครับอ่ะจากนั้นครับก็ใส่ขาหรือใส่กล้องก่อนก็ได้นะครับมาใส่กล้องก่อนแล้วกันมันจะได้ดูเป็นสไนเปอร์เอ้ยไม่มีตัวเลื่อนเล็งเลยเอาใส่ได้เลยเหรอครับ อึ๊บอ่ะใช่ปะเอาเดี๋ยวต้องขยับยังไงก่อน อ่า ระบบสปริงไหม ระบบแกะเหรอ <laughs> งั้นก็น่าจะใส่ได้เลยนะครับน่าจะสอดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวก่อนต้องสอดหน้าสอดหลังอ๋อต้องสอดจากข้างหลังเข้ามานะครับปุ๊บตรงนี้อ่าบอกก่อนเดี๋ยวเพื่อนงงกล้องเล็กอยู่หลังกล้องใหญ่อยู่ข้างหน้าเวลาส่องไปมันจะได้เหมือนเป็นการซูมนะครับผมขอดูแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยใช้ได้จริง ใช้ได้จริงครับมองไม่เห็นอีกอึ๊บอ่ะ เดี๋ยวได้ไหมอึ๊บ นี่ อ่ามันมองได้จริงเห็นไหมครับอ่ามองไม่ได้เดี๋ยวค่อยดูอีกมุมอื่นแล้วกันมุมนี้ผมขอต่อประกอบไปเสร็จก่อนแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปครับ นี่ ขาตั้งเดี๋ยวมันสั่นนะครับเราจะได้แบบวางกับพื้นแล้วก็เล่นได้ซึ่งต้องใส่ด้านไหน ด้านไหนก็ได้ปะ <laughs> อึ๊บอ่าอ๋อใส่เข้ามาให้ได้ให้สุดเลยนะครับตรงนี้นี่เป็นขาตรงนี้พับกลางอย่างนี้ได้อ่าโอเค แล้วก็แมกกาซีนตัวนี้เวลาใส่ อืมหันหน้าออกอย่างนี้ใช่ป่ะก็ต้องใส่อย่างนี้เข้าปึ๊บอ่าโอเคเวลาเปิดถอดออกอย่างนี้ใส่ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วเวลาจะยิงจะต้องทำยังไงเนี่ยยิงได้เลยหรือว่าต้องชักต้องยังไงอ๋อ นี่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 เอ้ยเหมือนของจริงครับผมให้ดูอีกด้านนี้อ่า นี่ให้เป็นตัวตรงนี้ครับแล้วก็เปิดออกมาดึง อ่ะอ่าแล้วก็ยิงอ่า เฮ้ย สยบชัดๆครับโอ้โหความเคาน์เตอร์กลับมาเลยครับสุดยอดนี่คือการต่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็ต้องไปทำเรื่องของกระสุนวางได้ไหมเฮ้ยเท่ วางแบบนี้ได้มุมนี้ไม่เท่ อ่าต้องมุมแบบนี้ถึงจะใช่ครับนี่ อ่ะผมปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับคือตรงเนี้ยเขามีสายสะพายกับกระสุนที่เป็นแบบตัวแต่งห้อยๆอะไรพวกเนี้ยจะใช้ก็ได้จะไม่ใช้ก็ได้นะผมไม่แน่ใจมันห้อยตรงไหน สายสะพายเหรอ มันจะมีที่ห้อยน่าจะห้อยตรงนี้มั้งนะครับซึ่งจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะแล้วแต่แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันรู้สึกว่ามันเกะกะนะมันจะแบบมาขวางทางอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแล้วแต่คนนะครับก็แล้วก็เอากระสุนมากระสุนอ่อนตัวนี้นะครับ เราแกะกระสุนอ่อนตัวนี้มาแล้วก็ใส่เข้าไปในปลอกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเวลาเหนี่ยวไปปุ๊บอันเนี้ยมันออกไปใช่ไหมครับแล้วตัวปลอกมันจะคัดออกได้เหมือนของจริงประมาณนั้นนี่อ่าแล้วก็เอากระสุนเนี่ยใส่เข้าไปในปลอกให้หมดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในหนึ่งแม็กมันใส่ได้กี่นัดแต่เมื่อกี้ที่เห็นเหมือนจะหกนะถ้าจะไม่ผิดถ้าใส่ได้หกแปลว่าที่เหลือเขาสำรองมาให้เผื่อหายนะครับซึ่งมีโอกาสหายสูงอยู่แล้วพวกนี้ประจำผมมีหลายตัวหายบ่อยมาก สาม สี่ ห้าอ่าหกนัดนะครับลองใส่หกนัดกันดูก่อนแล้วกันนะครับ อึ๊บ โอเคการใส่ครับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ถอดตัวนี้ออกมา ดึงถอดออกมาอย่างนี้ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ กระสุนใส่ได้ปะอ๋อได้ห้านัดเอง ใส่จากไหนจากหน้าจากหลังอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน อ๋อกดลงไปได้เลยครับนี่นี่ เอ้ยเอ้ยง่ายอ่ะอันนี้อันนี้ง่ายครับหันหน้าออกไปอย่างนี้นะแล้วก็กดลงแก็บเห็นป่ะ หันหน้าไปกึบ ครบห้ายัง อ่ะโอเคห้านัดหมดละได้อีกป่ะ เฮ้ยได้อยู่หกนัดนี่ได้อีกปะเนี่ย จะฝืนนะเนี่ย <laughs> ลองดูลองดูลองดูถ้าไม่ได้มันก็ติดเองอ่าหกนัดครับจบตรงนี้โอเคแล้วก็เหนียวเข้าไปกดเข้าไปตรงๆเลย แค่นี้ เสร็จพร้อมเล่นครับอ่า อย่างที่ผมบอกไปนะครับเวลาเล่นมามามา เวลาเล่นครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับเราต้องดึงตรงนี้ออกมาแล้วก็ชักหนึ่งครั้งครับมันจะดังแก๊บ นี่เห็นไหมครับ กระสุนมันจะถูกเข้ามาตรงนี้พอเราปล่อยปุ๊บ เอ้ยได้ปะติดปะหรือว่าต้องต้องกดเหนี่ยวไกก่อนลองดูก่อนนะนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้ อ๋อต้องดันเข้าเองครับเอาใหม่ลองดูก่อน อ่าโอเค ออกแล้วเห็นไหมครับนี่ครับเอาใหม่นะจังหวะนี้เราดึงครับดึงออกมาข้างหลังครับจึ๊กปลอกกระสุนเด้งออกเอาเฮ้ยแล้วจังหวะนี้มันไม่มันไม่เด้งกลับครับเราต้องดันกลับไปเองจึ๊บเพื่อเป็นการ reload กระสุนเข้าไปใหม่อ่าเห็นไหมครับแล้วก็เหนี่ยวได้ปั๊บ นี่เฮ้ยผมชอบอ่ะเวลาดึงอย่างเงี้ยกระสุนปลอกมันคัดออกมาเองด้วยนะ อ่า นี่ไปได้เลย โอ้ อะไรประมาณนี้นะครับเท่นะเท่ นี่มาดูมุมข้างหน้าอย่างนี้ผมว่าน่าจะเท่นะดูนะครับแบบจับ โอ้ยจ้าบอะครับเท่เลยเสียดายนะตรงนี้มันเล็กไปนิดนึงผมว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้จะโอเคมากเลยนะครับมันเล็กแบบถ้ามันใหญ่มันจะแบบเออเข้ากับตัวผมแต่อันนี้อาจจะเหมาะกับเด็กๆอาจจะพอดีตัวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ เออแล้วกล้องก็ซูมได้จริงด้วยนะแบบมันมองเห็นได้ไกลขึ้นมากด้วยนะครับอ๋อ ลองสักนัดดีกว่า โดนไหมเอาไหม อ้าวยังไม่ได้ชัก <laughs> เอ๊ะจึ๊กจึ๊กอ่าอ่ะ เล็งเข้ากล้องนี่แหละเอาให้โดนกล้องไปเลยปั๊บ <laughs> เอ้ยนี่นี่ดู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  โอ้เท่อะผมชอบตรงนี้นี่แหละครับอ่ะประมาณนี้นะครับสี่หก <coughs> บอกนะครับ <coughs> โอ้ย <coughs> อ่ะขอไปครับอ่ะนี่นะครับสี่หกบอกเลยครับสมัยยุคผมเคาน์เตอร์ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเท่มากสไนเปอร์ไรเฟิลเอาไว้เล่นกันได้นะครับฝึกความแม่นนะอ่าติ๊กติ๊กติ๊กเออยังไม่ได้ทดลองกล้องดูเลยว่าแม่นไหม แต่ผมขอทดลองดูหน่อยนะอ่าเอาเป็นตัวไหนดีที่มันจะไม่ไม่เสียหายนี่แล้วกันตัวหมีตัวนี้แล้วกันดูนะผมจะเล็งที่หูข้างนี้ ดูนะว่าตรงไหมผมจะเล็งผ่านกล้องตัวนี้ด้วยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยให้เพื่อนๆดูใกล้ๆที่หูเลยจะได้ตัดสินกันได้เลยนะครับว่าผมยิงโดนหรือไม่หูนี้นะผมจะยิงหูนี้ดูกันครับผมจะถอยไปไกลๆเลยนะอ่ะ <coughs> อ่ะไกลที่น่าจะได้ทีละลองดูนะครับว่าที่หูนั้นตรงหรือไม่ เอ้ย โอ้โห เกือบเห็นไหมครับเลยเป็นนิดเดียวครับเมื่อกี้คือภาพที่ผมมองในวงอ่ะมันจะเป็นวงเงี้ยผมเล็งตรงเลย แล้วก็มันขึ้นไปนิดนึงแปลว่าเวลาเล็งอาจจะต้องเล็งเผื่อลงหน่อยนึงประมาณนั้นนะครับอ่ะเออใช่เพื่อนๆยังไม่ได้เห็นนี่นะว่าภาพในกล้องมันจะเป็นยังไงนี่เพื่อนๆถ้าภาพในกล้อง อ่ะผมให้ดู เห็นไหม อ่ามันก็จะมองเห็นนะครับแต่มันอาจจะไม่โฟกัสเพราะว่าแบบมันมันผ่านเลนส์อีกรอบหนึ่งนะครับแต่มันก็ซูมไม่เห็นใกล้ขึ้นเนี่ยมอไซค์นี่อยู่ไกลเห็นไหมครับพอเอาใหม่อีกที นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ใกล้ขึ้นชัดเจนกล้องใช้ได้จริงนะครับก็ไปลองทดลองดูว่าแบบเอ้ยระยะเท่านี้เราต้องทดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ลองเล่นด้วยตัวเองครับพวกนี้มันเป็นเอ่อต้องต้องต้องฝึกฝนดูถึงจะรู้นะครับอ๋อใช่ลืมชักปลอกออก อ๋อ เท่มากหมดยังเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เออสนุกดีหมด หมดอ่าโอเคนี่ สี่หกครับ ไม่มีอะไรมากจัดเลยมีหลายสีด้วยนะครับแต่ผมเลือกสีนี้เพราะว่าเหมือนเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์จะเป็นสีเขียวนี่เลยนะครับผมพยายามจัดมาให้เหมือนเหมือนระลึกได้ระลึกความหลังนะครับสมัยที่เป็นนักเรียนยังแบบชวนเพื่อนไปเล่นเคาน์เตอร์เลิกเรียนเฮ้ยเคาน์เตอร์เปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าจัดได้นะครับกระสุนอ่อนนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ก็ เล่นง่ายน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับมันยิงไปกระสุนที่อ่อนแล้วไม่ได้แรงอันนี้ผมเคยเล่นหลายตัวแล้วแบบโดนตัวอะไรเงี้ยไม่ได้เจ็บนะครับมันไม่แรงนะโอเคได้อยู่นี่อ่าสี่หกจัดกันได้โลดมีหลายสีนะที่ผมบอกไปอยากได้สีอื่นก็ลองจัดลองดูเพิ่มเติมได้นะครับ เท่มากโอ้โห อย่างกับแจ็คริชเชอร์ ถูกชื่อไหมเนี่ยแจ็คคอแจ็คคออย่างกับแจ็คคอโอ้โห เท่